เนี่ยเมื่อกี้เหมือนปีนหน้าผาเลยวะ
<laughs> เออ วนทางนี้วนทางนี้ ทางนี้วนทางนี้ เอาไปต่อ
ออกไปบี้
<laughs> ตอนนี้เราถึงชั้น3แล้วครับ โคตรสวยแต่เขาบอกว่าตั้งแต่ชั้นที่5เป็นต้นไปนี่ของจริง สงสัยจะของจริง
ตั้งแต่ชั้นห้าก็คือทางชิบหาย
เออ โอเคโอเค
พี่ลงได้แล้ว
ได้ไปแล้วน้ำตกโกรกอีดก
ว่าแล้วทำไมช้าจังวะ
เดี๋ยวพี่ รอมา
ตอนนี้เราถึงจุดแล้วเราถ่ายรูปหมู่กันก่อนมา ถ่ายรูปหมู่กันก่อน ทางขึ้นน้ำตกโกรกอีดก
1 2 3โอเค
ไปแล้วครับ แค่ด่านแรกก็น่าสนุกแล้วอะ
แรกโทรศัพท์ก็จะเปียกแล้ว
โอ้โหเย็นว่ะ โอ้น้ำ อย่างแรง
นี่ทำขาอย่างนี้เนี่ยเดินนี่
ฮะ
แล้วทำให้มันมีช่องว่าง
อ๋อโอเคครับ
อย่าไปยืนต้านอย่างนี้ทำข้างๆไปให้มีช่องว่าง
โอ้แค่ชั้นแรกก็ลำบากลำบนแล้วนะ
ช่องว่างก้าวสั้น
เดี๋ยวด้วยฮอนเดี๋ยวด้วยฮอน ไปโอ้ชั้นแรก ก็เปียกแล้ว ยังไม่ทันอะไรเลยชั้นแรกเปียกแล้วครับ เอาเร็วดิ
เพียงแค่
โอ้ช้าเกินช้าเกิน
อันแรก
ชั้นหนึ่งเดินสบายสบาย ทางสวยมาก
จะดีกว่าจะเยอะ
เนาะ
โอ้เต็มหน้าเลยกู
เออ พี่แมนเมื่อกี้ผมตกใจไส้เดือนไปทีแล้วนะ โอ้ฮอน ฮอนเริ่มเหนื่อยยัง
ฮะ
เริ่มเหนื่อยยัง
เหนื่อยเดินทางมาแล้ว เหนื่อยแต่ข้ามฟากแล้ว น้ำแรงที่ไหน
ไปก่อน
ไป
เรามาถึงจุดนี้ก็ลุยน้ำกันต่อมา
เออตายบ๊อบไปแล้ว เฮ้ย ผมว่าผมมีปัญหากับน้ำแรงเหมือนกันเว้ย
เอาห่วงยางไหม
เอาไปทำไมอ่ะ นี่นะฮะต้องให้พี่ชุ แบกนะฮะ
นี่
เอาบ๊อบใส่มา
ดูแลฮอนอยู่แล้วเนี่ย
โอ้ตายใช่ไหม โอ้ยน้ำพัดปิวเลยเนี่ย หายแล้ว
เนี่ย
เออมา ชิบหายแล้วกล้องกูไปกับบ๊อบ
แล้วไม่เห็นหน้าเราเลย
ไม่ได้นะบ๊อบ
ไปถ่ายอะไรก็ไม่รู้
ฮะ เราถ่ายอะไรนะ อ๋อถ่ายตัวเองอยู่
ไอ้ตัวเองตอนข้าม
เออโอเค มันพยายามซะด้วย ตอนนี้ผมมีสองมุมแล้วนะ เออ ถ่ายให้แล้ว
ตายไปแล้วครับสองน้ำครับ
โอ้มันถ่ายเป็นบ๊อบไปกดถ่ายที่ไหนอ่ะ
เอ้า
โอ้ตาย ได้กล้องบ๊อบอัดเต็มๆเลย เพราะผมอัดอยู่แต่กล้องหนูมันไม่ถ่าย
ทางลำบาก
มีหมด ทางลำบากคือลำบากสุด
อันนี้คือไฮไลท์ของเขาเลย
เดี๋ยวเราไปใกล้
คือเห็ด
ด้วยเดี๋ยวขอดู
แชมเปญ ร้อนซีดอะไรอ่ะ
มันมีหลายสายพันธุ์
อ๋อ
เห็ดแชมเปญเห็ดแชมเปญ
จะที่ผมมากี่
เรารู้จักไหมเราอ่ะถ่ายไปรู้จักไหมเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
เออ เราอินวะเนี่ยเราอินวะเนี่ย
นู้นอันสวยๆอยู่ตรงนู้น
เออ
ไปนู่น
เรามั่วเนี่ย
สวยนะ
ที่เดินผ่านเราไปที่คือหัวแถวใช่ไหม
ใช่มั้ง ที่ใส่มิซูโน่นะ
เออ
เขาวิ่งเลย
เออ เขาเดินผ่านเราไปขากลับ น่าจะหัวแถว
วิ่งเร็ว
เขาถึงแล้วเหรอ
ฮะ เขาน่าจะถึงแล้วเขากลับแล้วอ่ะเขาน่าจะคือหัวแถวพี่ชุ
โอ้ยข้ามน้ำข้ามทะเลเนี่ย
เป็นระยะห่างเลยนะ
ทำไมอ่ะ
เราถึงจะถ่ายให้ไงจะไปถ่ายที่สวย
ขอให้หนูเดินห่างด้วย
สวยอ่ะ
โอเคตั้งไว้
อ่ะเอ๊ะ
เออ เออ ให้ตรงนู้นสวยบ๊อบ
อ่ะเนี่ย
เออ เอาถ่ายบ๊อบถ่ายบ๊อบ เออสู้พื้นหินนะอยู่
โอ้โห ไปแล้วผ่านมาสามน้ำแล้ว
ปูน
อันนี้เล่นน้ำแล้วใช่ไหม
นี่ครับ
ตอนนี้
มีไปตั้งแต่แค่ชั้นหนึ่งครับ
เออ
หมายถึงว่าลุยน้ำมีอีกเปล่า
ประมาณ1 กิโลครับอีกชั้นหนึ่ง
อีกประมาณ1 กิโลถึงชั้นหนึ่ง นี่เราเดินมาตั้งไกลเลย
นี่เราเดินมาไกลมากเลยนะ
เดินธรรมะทแมงหน่อยครับ เราเป็นผู้นำครับ
เราจะงอกสังนี้ จะบังลื่นตรงนี้แหละ
เออโอ้ยโอ้โหหย่อนเลย ดูมันงัดใส่เข่าด้วย
ตีนสวย
เออ เห็นปูเลย อ๋อเนี่ยปู
อ๋อตาย นี่ที่เรามีไม้โอ้ย
เห็นขาต้องเห็นขา นี่เขาบอกว่าต้องถ่ายมุมนี้ ถ่ายจากอุโมงค์ถึงจะสวยนะครับเนี่ย
โหแล้วตู้แม่งขาโคตรยาว
เออ
ใช่ มันก็ถ่าย
จุด
พี่พวกขึ้น7 โมงขึ้นลง
หลับ โอ้ยเราเดินได้ทั้งวันแหละ
เออเอา
เออ
ถ่ายคอนเทนต์ถ่ายคอนเทนต์
อุ้ย โหมุมนี้ก็สวย
บอส รูปไปละ
เออ
เอาถ่ายให้เอา
อ่า
แต่ตอนลงมาจะไม่สวยแล้ว
เออเพราะเราเหนื่อย เออ มา
ไปได้ไม่ต้องมีผมก็ได้
มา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 
เพียงเราถ่าย ทุกมุมถ่ายทุกมุม
หนึ่งสอง นี่ลูกนะครับกันเหนียว
โอ้ยสุดยอดยอด
ให้น้ำควร
เฮ้ยเราเดิน
ชิวนะ
ก็ตอนน้ำอ่ะเราอยู่นะตอนน้ำไหลแรง
ฮอน ทำไมเราไม่ถึงชั้นหนึ่งสักทีวะเนี่ย
เราก็ไม่ถึงน้ำค่ะรองเท้าอยู่กับขา อย่างนะแต่ต้องใส่รองเท้า
โกกอีดก ชั้นหนึ่งโคตรไกล <laughs>
นี่คือน้ำตกโกอีดกที่
ชั้นหนึ่งไกลชิบหาย
ยังเดินไม่ถึงชั้นหนึ่งเลยนะฮะ
ถ่ายรูปไปแล้วพันกว่ารูป โอ้ แม่ตัดใช้ประโยชน์เลย ถึงชั้นไหนน่ะ โอ้ย
เขาเดียวพอแล้วกลับ
เดินมาตั้งนานเพิ่งถึงชั้นหนึ่ง
มาเสียน้ำมันกัน นี่คือ
ไปครับเราจะลุย เราจะข้ามชั้นหนึ่งละ เดินมาตั้งไกล เพิ่งถึงชั้นหนึ่ง มุมสวยมุมสวย
โยโย
ทางยังสวย คนยังเหนื่อย
เออ
โอ้โหดูทาง เราเอาริมน้ำตก
โอ้นี่
โอ้โหยังสวยเลย
ลานหินเป็นชมพูเลย
อย่างนี้เลยเหรอ่ะ โอ้โหดูทางข้างนอกสวยไง
เออสิ
โอ้ยังสวยยังสวย เริ่มจะเลาะริมน้ำตกไปละ หลังจากผ่านชั้นที่1มา ถึงชั้น2แล้ว ชั้น2เร็วมากเลย ขากลับเอาไงไม่ผ่านชั้น1ได้ไหม
นะ
ฮะชั้น2ก็ถึงเลยได้ไหม ขากลับอ่ะ
ออกมาเนี่ย
แล้วเราจะปีนแล้ว ฮะ ตามมาตามมา โอ้โห
ร้องยากตรงเนี้ย
ต้องเตรียมพร้อมแล้วคลิปหน้า
เป็นไงบ้าง ฮะ
ที่ เมื่อกี้เหมือนปีนหน้าผาเลยว่ะ
<laughs> ไม่ใช่เหมือนนะใช่เลย
กลัวกลัว
เอาไปต่อ
ออกแป๊บดิ
<laughs>
โอ้ย
ตอนนี้เรา ถึง ตรงไหนเหมือนดินแดนศักดิ์สิทธิ์ยังไงไม่รู้อะ
เออสิ
เลย เอาถือหน่อยตรงนี้นะ
ถือให้ไป
ตรงนี้
เอออ่ะ
เดินเท่ๆนะ
ไก่กินนี่ว่ะ เมื่อเราอยากเดินป่าเท่ๆคอนเทนต์นี้ป่ะเนี่ย เออขึ้นมาขึ้นมา เนี่ยเรา
เสีย
นี่ไก่กินไก่กินทางไหนอ่ะ
เดินไปเลย
เขาปีนไง
เนี่ยขึ้นไปทางเนี้ย มาเดี๋ยวน้ำก่อนเปล่าเดี๋ยวน้ำก่อนมา ตอนนี้เราถึงชั้น3แล้วครับ โคตรสวย คอนถึงก็อึ้งเลยตะกี้คอนอยากจะเลี้ยวกลับแล้วแต่แก
นี่
โอ้ตาย
ไอ้ไม่ตายด้วย ลงไงอ่ะ
นี่ไงใส่ไปดิ
โอ้โหเนี่ยใส่นี่ไปนะ
โอ้
แม่
ไป
ชีวิต
อันนี้ยังสวย
ขึ้นมาเป็นภาพนิ่งนะ
ฮะ
ห้าคนเยอะ
ชั้น5คนยังเยอะเลยจุดพักเหมือนเป็นจุดพักอ่ะ แล้วทะเลน้ำตกอย่างสวยได้ด้วย
เหมือนตัวจริงเลยเขียนท่าน้อย โอ้ยถ่ายท่าเดียว100 ภาพเลยเนี่ย ท่าด้วย
ตั้งแต่เขาบอกว่าตั้งแต่ชั้นที่5เป็นต้นไปนี่ของจริง โอ้โห
นี่คือ
สงสัยจะของจริง
ตั้งแต่ชั้น5ก็คือทางชิบหาย มือใหม่เดินได้ไหม
มือใหม่เดินได้ มือใหม่เดินง่าย
มือใหม่
โอ้โห
นี่
โคตรสูง
แทบได้ไม่ตายหาเนี่ย
เฮ้ยหงายไปไม่ได้นะ หงายไม่ได้นะ
เดี๋ยว
โอ้ นี่อันนี้พี่ชั่วสายชิว สบายมากเลยอ่ะ โอ้ตรงนี้สวยด้วย มีตะข่ายกันร่วงด้วย
อ๋อจะได้มีภาพหลักฐานว่าร่วงไปตรงไหนใช่ไหม
ใช่ พักแป๊บพักแป๊บ
ทำไม
เหนื่อย อาการมันเป็นยังไง ไป
ไม่ไหวอ่ะ
ฮะ พี่แหม่มพี่ชูสองคนเดินสบายเลย
สองคนเราไม่ไหวแล้ว เที่ยงกันที่ไหน
อ่ะฮอนมาฮอนมา ไปเร็วๆเนี่ย
เนี่ย
ตรงนะเขาสองอ่ะเขาสองเนี่ย มันเป็นการทดสอบร่างกายเราเนาะ ใครที่มาที่นี่ได้นะคือว่า ทดสอบใจทดสอบร่างกาย
ถือว่าเรายังแข็งแรงอยู่ โอ้โหอยู่ทั้งนั้นแหละ ทางไหนทางไหนทางไหน เฮ้ย หาทางไปไม่เจอ
เป้เป็นไงขาสั่นเนาะ
ขาสั้นเฮ้ย เฮ้ย ตอน ดูฝั่งขวา ฝั่งขวาขาสั่นเลยวะ สวยมากเหนื่อยมาก โอ้โห โอ้โหน้องตรงนี้ แม่ตรงนี้มุมยังสวยสวยไหมสวยไหม สวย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 ต่อ
ซ้ายอย่าต่อเลย
เออ เอออย่าต่อมา
ต่อหลังอ่ะต่อหลัง
เออ
ต่อสูงเนี่ย
ตอนนี้
ใช่ใช่ใช่แล้ววนขวาไม่เจ็บ
เออ วนทางนี้วนทางนี้ ทางนี้วนทางนี้
โอ้ยที่ไหน
เออ
อยู่บ้านดีๆก็ดีอยู่เลย
ฮะ
พักกันแล้วองค์การนะ
พัก
ใช่
เฮ้ย
เนี่ย
ไม่ต้องพัก
องค์การนี้ พักกันแล้วองค์การนะ
เฮ้ยยัง
โอ้ย
พักไม่ได้พักไม่ได้
เนี่ย
ตามหาจุดพักอยู่แล้วเรา ขาเริ่มสั่นแล้วว่ะ
โอ้ตาย
โอ้เจอแล้ว
โอ้ ไม่ถึงทีอ่ะ
ไปเลยแล้ว
พี่แมว
200 เมตร
อีกตะกี้ฮอนเขา เกือบจะไม่รอดตรงไอ้น้ำตกคงน้ำตกตรงนั้นอ่ะ ไอ้ตรงหินตรงนั้นอ่ะ
ไอ้ตรงหินที่ต้องข้ามแล้วปีนขึ้นน่ะเหรอ
เออ
ชั้น 6อะเหรอ
เออ ไอ้ฮอนจะไม่ไหวแล้ว
จะตุยเหรอคะ เอานั่งก่อนน้ำไหมเอาน้ำมากี่ขวดอ่ะ ยัง
เขายังบอกเลยตอนแรกเขาบอกสบายเขาว่าโอ้ยอย่างนี้สบายเขาว่า
ถังเปแล้วมันจะร้อน
เออ
เพราะมันโล่งหมดเลยแรกผมยังบอกโอ้ยมอรัสเดินได้อย่างเงี้ย
อ๋อ เออ
3-4 โลตรงนั้นไม่ได้โคตรร้อนเลย
ใช่ เออ
ถ้าพูดเรื่องนี้นะมาไปแล้ว
เออ
ปัจจุบันไปทำใจ ขนาด
ไม่แต่ก่อนขึ้นเมื่อกี้เราบอกเราแน่วแน่นะว่าภูกระดึงแน่นอนอ่ะ
ใจแล้ว ครับ แต่ต้องถามว่าไงภูดึงแบบนี้เปล่า
เออ
แบบนี้ก็ไม่ไหวนะบ๊อบ ก็เกษียณแล้วเดินป่า
เฮ้ยหิวแล้วว่ะ
อะไรนะบ๊อบ
หิว
เพิ่งเริ่มเหรอ
เออ
อยู่ตั้งนานแล้ว กินไม่ได้หรอ
โอ้ย
นี่แม่งก็ยอดเขาอะ โคตรสบาย
สบาย
ไม่มีอะไรเลย
เออ
ชิวๆโอ้ไปชิวกิน
ชิว
หรือบ๊อบ
ๆเออเดี๋ยวค่อยกินค่อยกิน ไปก่อน โอ้ยใกล้ถึงแล้ว โอ้โห โอ้โหฮอน สวยว่ะ ถึงสักที โคตรเหนื่อย ไปครับอีกอึดใจเดียวครับ โอ้ถึงสักที โอ้สวย สวยจริงนะพี่ชูเนาะ ถึงได้ไงวะเนี่ย ฮะ
สุดยอดครับ
เออ โอเคโอเค โอเค เดี๋ยวท่าครับเดี๋ยวท่า โอเคสวย ท่าครับ โอเคท่าครับ ไปแล้วครับขาลงเราจะกลับกันแล้วนะครับ พี่แมมระวังนะ
ชิบหาย
มีแมงมุมมะเนี่ยอ๋อ
กลัวที่แคบด้วยกู
เออ
แมงมุมมาก
เอ้ยจริงด้วยพี่แมม
ได้ไหน
นี่ไง
ใช่ แมงมุมค่ะ
ไอฮอนติดโคด
เรากลัวที่แคบด้วย
เออ
ไปเร็วๆไปเร็วๆ
ธรรมชาติ
แบบเรือ
ไปเลยครับ
นี่แหละ
นำไปเลยครับ
ถ้าพี่ได้หนูก็ได้
บ๊อบ ชีวิต อยู่ในไม่ปลอดภัย
เห็นปลอดภัย
ปลอดภัย
เรานั่งแม่
ลื่นสิไหลลงไปเลย
สบายเลย
ไม่ต้องเดิน ผมบอกแล้วถอยหลังลงแล้วตอนที่
เออ
หายแล้วลงก็จับเชือกไงเลย
เออ
หลังลงง่ายกว่าแล้วผมเดินถอยหลังไม่เป็นเปล่าหรอก ตัวนี้เอาช่วยชีวิตกูไปเนี่ย ฝั่งนี้มันแรงง่ายกว่า หายแล้ว โอ้ ไอ้เวรนี่ลื่นจัง
อะไรนะถอยหลังลงอ่ะ
พี่
เออ เออเดินเร็วๆสิเดินเร็วจะไม่ลื่น เดินเร็วๆ
ก้าวเลยอ่ะ
โอ้ลื่นก้าวเดินเลย
เออ
ว่าหนูเข้าไปเดินในป่าเลยดีกว่า
เออ
เฮ้ยเมื่อกี้เรามาลื่นแบบนี้ป่ะเนี่ย
เฮ้ยได้ช็อตเดินแค่ช็อตเดียวเองเอาซะหน่อย
นี่นะนี่เรียกทำคอนเทนต์ สลัด
ไม่เคยจำดอกไม่ได้เลย
โอ้ย ถึงแล้วครับถึงแล้ว